สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวอย่างเป็นทางการครับ งวด ห้า เพื่อคำนวณส่วนต่าง จ่ายเงิน ส่วนต่างข้าว หรือว่าเงินประกันรายได้ข้าวงวด ห้า ให้กับเกษตรกรชาวนา ส่วนจะจ่ายวันไหน ชมรายละเอียดครับ วันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวออกมาแล้วนะครับ เพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายเกษตรกรชาวนาผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้ว และระบุวันเกี่ยวข้าว ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นการจ่ายงวด ห้า นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและส่วนต่างที่จ่ายต่อตัน ก็ตามที่โชว์อยู่ในประกาศนี้นะครับ ซึ่งลงนามประกาศโดย นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ลงนามประกาศ สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ทีนี้ก็มาดูตัวเลขชัดๆนะครับ จากประกาศเมื่อกี้เราก็เอามาลอกใส่ตารางเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ข้าวหอมมะลิครับ ราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ครับ ประกาศที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบแปดบาทเก้าสิบแปดสตางค์ครับ นี่คือราคาอ้างอิง รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างพี่น้องตันละ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทสองสตางค์ครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อ สิบสอง พฤศจิกา ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบสอง สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทสามสิบแปด สตางค์ครับ ข้าวหอมปทุมครับ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แปด สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ครับ ข้าวเจ้าครับ รัฐบาลประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท สี่สิบหก สตางค์ครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันนี้ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่าง สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อตันนะครับ เท่าที่ดูจากตารางนี้ พี่น้องก็จะทราบเฉพาะว่า ข้าวทั้งห้าชนิดนี้ได้เงินส่วนต่าง แต่ละชนิดนั้นแต่ละชนิดนั้น
ชนิดนั้น
ได้เงินส่วนต่างตันละกี่บาทนะครับ
ได้ นะครับ
แต่พี่น้องจะยังไม่ทราบว่าพี่น้องจะได้เงินกี่บาท
เงินกี่บาท
ต้องเอาไปคำนวณก่อนนะครับเอาไปคำนวณ
คำนวณ
ตามจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกนะครับแต่ข้าวแต่ละชนิดแล้วก็มาคูณส่วนต่างนี้ก่อน
ต่างนี้ก่อน
ซึ่งสูตรการคำนวณเราก็เคยทำให้ดูแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ
ก่อนนะครับ
ส่วนวันจ่ายนะครับ
จ่ายนะครับ
ตามหลักแล้วต้อง
หลักแล้วต้อง
หลังประกาศ
หลังประกาศ
ต้องจ่ายภายในสามวันทำการหลังประกาศ
หลังประกาศ
ประกาศวันที่สิบสอง
สิบสอง
นับไปอีกสามวันทำการก็จะจ่ายโดยหลักการ
โดยหลักการ
ก็คือวันที่สิบสาม สิบสี่เป็นวันหยุดไม่นับ
ไม่นับ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบห้าเป็นวัน
ห้าเป็นวัน
หลังวัน
หลังวัน
อ่าเป็น
เป็น
วันทำการหลังประกาศวันที่หนึ่ง สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ
การนะครับ
สิบหกพฤศจิกาก็เป็นหลังทำการประกาศวันที่สอง
ที่สอง
สิบเจ็ดพฤศจิกาก็เป็นวันทำการที่สามหลังประกาศ
หลังประกาศ
นะครับ
นะครับ
ตามหลักแล้วต้องจ่ายวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาแต่ตอนนี้ไม่เป็นไปตามหลักเพราะ
พฤศจิกา เพราะ
งบประมาณที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้นั้น
ไว้นั้น
จ่ายสำหรับงวดหนึ่งงวดสอง
งวดสอง
ก็
ก็
หมด
หมด
กรอบวงเงินที่อนุมัติไว้ครับ
ไว้ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเสนอคณะรัฐมนตรีก่อนเพื่อขอขยาย
ดีก่อน ขยาย
กรอบวงเงินในการจ่ายประกันรายได้เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติ
รายได้ ที่อนุมัติ
งบประมาณเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
จึงจะได้จ่ายต่อ
จ่ายต่อ
ฉะนั้นวันนี้ก็เปรียบเสมือนการประกาศราคาไว้
ราคาไว้
เพื่อให้พี่น้องได้ทราบว่า
ทราบว่า
พี่น้องจะได้เท่าไหร่คำนวณไว้รอเลยนะครับ
รอเลยนะครับ
หลังจากนั้นหลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ธกสจึงจะจ่ายต่อนะครับตอนนี้เขาหยุดการจ่ายไว้แล้วเขาจ่ายเฉพาะงวดหนึ่ง
เพราะงวด
กับงวดสองนะครับตอนนี้ส่วนงวดสามเป็นต้นไปงบประมาณไม่พอ
นะครับตอนนี้ ประมาณไม่พอ
ต้องรอครม.
ครม
อนุมัติงบเพิ่มเติมจึงจะจ่ายต่อได้นะครับ
ได้นะครับ
เอาละครับสำหรับใครที่คำนวณไม่เป็น
คำนวณไม่เป็น
ว่าตัวเองจะได้เงินกี่บาท
กี่บาท
ก็รอชมคลิปต่อๆไปนะครับช่องโชคดีดอนยูทูบของเรา
ทูบของเรา
จะได้คำนวณออกมาให้ดู
มาให้ดู
นะครับแต่ละข้าว
แต่ละข้าว
ใครลงทะเบียนปลูกกี่ไร่จะได้กี่บาทรอดูที่ช่องโชคดีดอนยูทูบต่อไปครับ
ไปครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ